ขั้วห้อยกันน้ำแบบ E40 กล่องชมพูตัวนี้นะครับเป็นยังไงมาดูข้างในกันดีกว่านะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลยห่อซีลอย่างดีจาก Sentoshi เลยนะครับสายผ้าเป็นแบบสายผ้าถักแบบนี้เลย สามารถทนความร้อนได้ ความยาวสายอยู่ที่ประมาณ 10 เซนนะครับตรงขั้วนี้จะมีตัวห้อยนะครับเป็นแบบทองเหลือง และตรงปลายนี้จะเป็นแบบปลายเซรามิกนะครับมีน้ำหนักทำให้ทิ้งตัวได้ดี ส่วนตรงนี้จะสังเกตจะมีวงดำๆอยู่นั่นคือวงยางนะครับกันฝนได้ดีเลยนะครับมาดูขนาดกันบ้างดีกว่านะครับผมหน้ากว้างของตัวขั้วจะอยู่ที่ราวๆ7 เซนติเมตรนะครับผมส่วนตัวความกว้างทั้งหมดจะอยู่ที่ราว8ถึง9เซนติเมตรนะครับความสูงของขั้วมันจะอยู่ที่ราวๆ14 เซนติเมตรนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นขั้ว E40 ก็ต้องใช้กับหลอดไฟ E40 นะครับนี่ใส่เข้าไปเลยขันครบเข้าไปเลยอย่างนี้เลยนะครับจะทนความร้อนได้ดีเลยนะครับวางไว้กลางแจ้งก็ได้เพราะตรงนี้มีจุกกันฝนอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมครับจุกยางกันฝนนี่นะครับผมใครมีหลอดไฟขั้วใหญ่จะใช้งานกลางแจ้งก็ต้องตัวนี้เลยนะครับขั้วห้อย E40